สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Yes or No ครับ วันนี้นะครับผู้เข้าแข่งขันใหม่ทั้งสองคนนะครับ คุณเจมส์นะครับ และคุณบอลครับ กติกานะครับผู้เข้าแข่งขันนะครับจะต้องยกแผ่นป้ายตอบคำถามนะครับว่าใช่หรือไม่ใช่ ในหัวข้อวันนี้นะครับกับเรื่องหนองในน่ารู้ครับ
เข้าทางเลยครับ เคยมีคนพูดให้ฟังบ่อยๆ
ก็แน่นอนคนเคยมีประสบการณ์
ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ สามารถเกิดขึ้นได้ ดูคุณสองคนนะครับจะรู้จักกันมาก่อนนะครับ
ผัวเก่า
ผัวเก่า
ดีเลย ถ้างั้นพร้อมนะครับกับคำถามแรกโรคหนองในนะครับที่คนได้ยินเป็นประจำมีอยู่2ประเภทใช่หรือไม่ครับ ถูกต้องนะครับโรคหนองในมี2ประเภทนะครับคือโรคหนองในและหนองในเทียมครับ
ขอเสริมครับโรคหนองในนี่เกิดจากเชื้อโกโนเรีย
ส่วนหนองในเทียมเกิดจากแบคทีเรียที่ชื่อว่าคลามิเดีย
เก่งมากครับงั้นเราไปต่อกันที่ข้อต่อไปนะครับอาการของโรคหนองในนะครับจะมีอาการเดียวคือมีน้ำสีเหลืองขุ่นไหลออกจากปลายอวัยวะเพศเพียงอย่างเดียวใช่หรือไม่ครับ ถูกต้องครับนอกจากมีน้ำขุ่นๆไหลออกจากปลายอวัยวะเพศแล้วนะครับยังมีอาการอื่นๆได้ด้วยเช่นถุงอัณฑะนะครับยังปวดบวมแสบขัดอวัยวะเพศตอนถ่ายปัสสาวะหรือบางครั้งนะครับมีอาการปวดหน่วงที่รูทวารซึ่งหลายคนส่วนใหญ่นะครับมักจะไม่ทราบว่าโรคหนองในนั้นครับสามารถติดเชื้อได้ที่ลำคอตาและรูทวารอีกด้วยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับโรคหนองในเทียมกว่า 90% ของผู้ชายมักจะไม่มีอาการผู้ป่วยหลายรายนะครับจึงติดเชื้อโดยไม่รู้ตัว กับคำถามข้อต่อไปนะครับหมันนะครับคือหนึ่งในภาวะแทรกซ้อนนะครับของโรคหนองในใช่หรือไม่ครับ
จะเป็นไปได้ยังไง
เป็นไปได้นะครับ อัณฑะอักเสบนะครับเป็นภาวะแทรกซ้อนจากโรคหนองในครับอาจส่งผลนะครับให้เกิดการเป็นหมันหรือทำให้มีบุตรยากนะครับข้อนี้นะครับจึงไม่มีใครถูกนะครับคะแนนยังเสมอกันอยู่ครับเราไปต่อกันที่ข้อต่อไปครับความแตกต่างของหนองในและหนองในเทียมดูจากขนาดอวัยวะเพศที่ใหญ่ขึ้นใช่หรือไม่ครับ
เฮ้ย ใช่เหรอ
ก็ไม่รู้อ่ะก็ไม่อยากเสมอ
ข้อนี้ต้องมีคนขึ้นนำนะครับคำตอบคือ ไม่ใช่ครับผมจริงๆแล้วต้องดูที่ระยะการฟักตัวนะครับหนองในนะครับจะมีระยะที่ 1-14 วันหลังติดเชื้อส่วนหนองในเทียมนะครับจะมีระยะอยู่ที่ 1-3 สัปดาห์หลังติดเชื้อครับโดยระยะแรกของหนองในเทียมนะครับน้ำที่ออกจากท่อปัสสาวะนะครับจะมีสีใสมากกว่าหนองในซึ่งมีสีขุ่นนะครับจึงไม่มีอะไรนะครับเกี่ยวกับขนาดของอวัยวะเพศครับไปกันต่อที่คำถามต่อไปนะครับโรคหนองในนะครับไม่ต้องรักษาก็สามารถหายขาดเองได้ใช่หรือไม่ครับ คำตอบคือไม่ใช่นะครับ ถ้ามีอาการหนองในนะครับให้พบแพทย์เพื่อวินิจฉัยอย่างถูกวิธี เพราะถึงแม้นะครับจะสามารถสังเกตอาการตัวเองได้แล้ว กินยารักษาได้ แต่มีบางกรณีนะครับเป็นผู้ป่วยติดเชื้อหนองใน และหนองในเทียมพร้อมกัน จึงจำเป็นนะครับต้องได้รับยารักษาอย่างถูกต้อง และนอกจากนี้นะครับหนองในยังมีแนวโน้มดื้อต่อยารักษามากขึ้นครับ เราจึงไม่ควรซื้อยากินเองนะครับ ตอนนี้นะครับคะแนนกลับมาเสมอกันอีกแล้วนะครับ เรามาตัดสินกันที่คำถามข้อสุดท้ายนะครับ การป้องกันโรคหนองในที่ดีที่สุดนะครับคือการสวมถุงยางอนามัย ขณะมีเพศสัมพันธ์ใช่หรือไม่ครับ แหมสรุปว่าข้อนี้นะครับไม่มีใครตอบได้นะครับไม่แน่ใจว่าแกไม่รู้หรือไม่รู้กันจริงๆนะครับคำตอบข้อนี้คือใช่นะครับการป้องกันนะครับโรคหนองในที่ดีที่สุด คือการสวมถุงยางอนามัยครับและควรตรวจเลือดเป็นประจำนะครับเพื่อหาโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆอีกด้วยครับสรุปว่าวันนี้นะครับผลออกมาคะแนนเสมอกันครับ สุดท้ายนี้นะครับหากท่านใดนะครับมีอาการที่บ่งชี้นะครับถึงการเป็นหนองในท่อปัสสาวะนะครับคลินิกชุมชนสีลมของเรานะครับมีบริการรักษาโรคหนองในและโรคติดต่อทางเพศอื่นๆ เช่นซิฟิลิสโดยไม่มีค่าใช้จ่ายครับและยังมีทางเลือกอื่นๆนะครับของการรักษาโรคหนองในนะครับสำหรับท่านที่สนใจ โดยมีค่าเสียเวลาและค่าเดินทางให้ครับท่านใดที่สนใจนะครับการให้บริการเกี่ยวกับการรักษาโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ของคลินิกชุมชนสีลมนะครับสามารถติดต่อมาได้ผ่านลิงก์และ QR Code นี้เลยครับ